สวัสดีครับป้าพรครับ
สวัสดี
จ้า
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ
ป้าพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ฝันดีเนาะครับป้าพรเนาะ
จ้า ฝันดี
นั่นฝันแนวไหนครับ
ฝันดีดี
ครับ
สามสี่มื้อก่อนหน้านี่สิมีพระธุดงค์มาแต่วัด พระธุดงค์สององค์เพิ่นสิมาบิณฑบาตหน้าบ้านซุมื้อ
ครับ
เพิ่นมาสิบิณฑบาตใส่บาตรนำเพิ่นประมาณ เพิ่นเราก็สิเริ่มมาสามสี่มื้อ
ครับโอ้
เพิ่นเราก็เริ่มสิมา เพิ่นก็เลยถามว่ามาซุมื้อเพิ่นว่า พระธุดงค์เดะ
ครับ
บัดนี้ก็ใส่บาตรเพิ่นไปสองสามมื้อล่ะ มื้อวาน มื้อคืนวานนี่ เออ มื้อคืนวานนี่ฝัน ฝันเห็นพระธุดงค์องค์แรก องค์ที่เพิ่นย่างนำน่ะ เพิ่นมา คือจั่งเป็นคลองน้ำนี่ล่ะ ข้างเรือนนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นน่ะมาเพิ่นน่ะลอดกลมกลมมา เพิ่นน่ะตกมาหาข้อย ข้อยนั่งใส่บาตรอยู่หั้น เพิ่นลอดไอ้เป็นกลมกลมคือ
อุโมงค์
คือ คือวงกลมนั่นแหม
ครับ
ลอดมาเลย มาตก ข้อยก็เห็นเพิ่นมาเดะ เพิ่นเหาะมาเลยเดะ
โอ้เหาะมาเลยครับ
เออ เพิ่นเหาะมาเดะในฝันน่ะ
ครับ
เพิ่นละมาลงหน้าบ้านหม้องนี้ล่ะ
อ้อฝันดีเนาะไก่นี่
เออ เพิ่นมาลงเพิ่นมาลงหน้าบ้านปั๊บ
<chuckles>
เพิ่นเอาเงินมากองให้ข้อยบักหลายหนึ่ง
ครับ ครับ
เพิ่นเอาเงินมากองให้หลาย ก็เลยถามว่า เลยถามหลวงพ่อน่ะ หลวงพ่อคือมาได้แบบนี้ว่าซั้น คือเห็นบ่คัก เพิ่นไปอีกรอบสอง
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดมาให้เบิ่งอีก
ครับ
ก็หลวงพ่อองค์เก่าล่ะ ก็เลยว่า อั่น หลวงพ่อมาจั่งซี้เป็นตาขลังแท้ มาบอกเลข อั่น ผู้ข้าบ่ว่าซั้น มาให้โชคให้ลาภบ่ ขอเลขแหน่เป็นหยัง เพิ่นละให้ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าเพิ่นให้
เออ ตัวเดียว
อืม
อือ มื้อเช้านี้หลวงพ่อเพิ่นมาใส่บาตร นี่เคียงใส่บาตรยังบ่ทันได้ไปไส
อืมครับ
<laughs> นี่ ยามมื้อเช้านี่เตรียมไว้นี่เพิ่นยังบ่ทันได้ไปไสอยู่นี่
ครับ
อืม
แต่งมาท่าเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นก็มาก็ใส่แล้วก็ เพิ่นว่า เลยฝันเลยเว้าความฝันสู่เพิ่นฟัง
ครับ
เพิ่นว่าอายุเพิ่นนั่นสี่สิบห้าปี สี่สิบห้าปีเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นถามงวดต้องหันจังๆเลยนะเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
อายุเพิ่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าสี่สิบห้าผ่านมาเดะ มันก็ต้องเข้ามาสี่สิบหกแม่นบ่ปีนี้
ครับ โอ้โอ้ครับ
เออ เพิ่นว่าสี่สิบห้าปี
อืม
แต่ย่างสี่สิบหกล่ะ เพิ่นว่านะ เพิ่นบอกไว้
ครับ
เพิ่นถามอายุ
เอาเขียนสี่หกลงเลยครับ
เออถามอายุเพิ่นน่ะนะ
อืม ครับ
ว่าเจ้าของฝันเห็นเพิ่นก็เลยถามว่า อั่นอายุพระอาจารย์เท่าใดคะว่าซั้น
อืม ครับ
สี่สิบห้าปีกาย ปีย่างสิเข้าสี่สิบหกแล้วล่ะแม่ อั่น โยมแม่เพิ่นว่า
ครับอืม
ก็เลยเว้าความฝันสู่เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย สิ เพิ่นก็ยิ้มเนาะ เพิ่นว่า อั่น ฝันดีเนาะแม่ออก เพิ่นว่าโยมแม่ฝันดี
ครับ
อั่น สิมีโชคมีลาภเด้อว่าซั้น ก็ถึงว่าบ่ ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยเว้าว่าเพิ่นบอกเลขนำ
ครับ
เพิ่นก็หัว เพราะว่า อั่น อาจารย์นั่นบอกหนูอยู่เดะค่ะว่า ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าอืม
เออ โตเดียวเลยที่ ที่จากปากเพิ่นได้น่ะ
ครับ
เออ โตเดียวเลย แต่ว่าเลขสี่
อืม
อายุเพิ่นนั่นว่า สี่ห้าสี่หกเนาะ เพิ่นว่าสี่ห้าย่างสี่หกเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เออ เท่านี้ล่ะ แนว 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 แนวฝันแต่ว่า ยายก็ว่าแม่นสิเป็นเลขแม่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นลอดห่วงมา
ครับ เหาะมาเลย
เพิ่นลอดห่วง เออ
อืม
เพิ่นว่า
แต่
เพิ่นว่า ก็เลยว่า อั่น อาจารย์คือลอดนี่มา บ่เชื่อบ่ เพิ่นยังไปลอดมาให้อีกเบิ่งอีก
อืม
เพิ่นเหาะมาเดะเดี๋ยวนี้
ครับ
ลอยมาเลย
ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็มาใส่บาตรอีก
มาใส่บาตรนี่ เคียงใส่บาตรใส่ซุมื้อนี่
อืม โอ้
ถ้าใส่บาตรหน้าบ้านนี่ใส่ ใส่ซุมื้อ
เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้
ยัง ยังมี
นั่นโอ้
เพิ่นมาสององค์
อืม เพิ่นมาให้โชคตินี่
เพิ่นเพิ่งเพิ่นเพิ่งสิเริ่มมาใส่ได้สี่ห้ามื้อนี่ล่ะ
ครับ ครับ ๆ ๆ
ก็ได้ใส่เพิ่นซุมื้อซุมื้อล่ะ ได้เลยได้มาฝันเห็นเพิ่นนะ
โอ้ ครับ
ว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า สงสัย โยมแม่สิมีโชคมีลาภมั้งว่าซั้น
ครับ
บ่เคยมีผู้ใดฝันเห็นอาจารย์จักเที่ยเดะล่ะว่าซั้น เพิ่นเป็นพระธุดงค์นั่นนะ
ครับ
นุ่งผ้าสีกักเนาะผ้าคลุมเพิ่น
ครับ
อั่น เป็นปัจจัยเป็นหยังเพิ่นก็บ่เอาเดะ
อืม
เอาแต่กับข้าว อือ
ครับ
ปัจจัยบ่ บ่ให้ใส่เลย
บ่ใส่ปัจจัยเลย
บ่ให้บ่เอาเลยปัจจัย
ครับ
เออ
อา
บ่บายบ่เอาเลย
ครับ
ก็ว่ามื้อเช้าเลยว่า โอ้ย สาธุเด้ออาจารย์ให้ถือ <laughs> ให้มีโชคมีลาภเด้อ เพิ่นก็ยิ้มอยู่
ครับ
เว้าสู่เพิ่นฟังนั่นนะ
อืม
ได้ถามอายุเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับ
อันแล้วก็มีเท่านี้ล่ะในความฝัน
อืม มีส่ำนี้เนาะ
ก็ลองเสี่ยงกันเบิ่งเนาะ
ครับ โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ ครับป้าพรเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่งครับ
เออ เออ
ไว้แคปหน้าจอ สวัสดีครับ
ค่ะจ้า
โอ้ ไก่ขันดีเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี สิบอกเลขบ่นี่ ต้มใส่ข่าอ่อนโลดว่าซั่น
เออ เออ นั่น
ฝันดีอะไร
<laughs> นี่
อ่ะขอบคุณ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับพี่น้อง วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ศูนย์แปดห้า ครับ อายุของพระนั่น สี่สิบห้า ปีย่าง สี่สิบหก ปีเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่กับป้าพรของเฮาครับ เอฟ ซี แน่ ซื้อเอาโลดถึกแล้วว่าซั่น <laughs> ครับผม เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ